เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ อยู่กับเกมคาโตะ น่าจะออกเสียงถูกนะฮะ ก็เกมนี้ออกมาสักพักนะฮะ ก็เพิ่งได้ลองซื้อมานะ มันเป็นเกมแนว puzzle นะ ก็น่าสนใจอยู่ ก็เลยลองเปิดเล่นดู โหลดมาเล่นดู อ๋อ เปิดมา เรือเหาะ คุณยายและหลาน ลานพับจรวด ยาย ยาย ยายกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ นี่ไง แมปที่ยายสร้าง เออ ยายเอากระดาษนี่มานะ ดูดูดู โอ้ แผ่นดินแยกออกจากกัน ว้าว โอ้โห ยายหลับ <laughs> เฮ้ย อย่านะหนู สายฟ้าและพายุ เอ้ย พายุและเรือเหาะเรียบร้อย อ้า ไม่นะ หลานฉัน เรือฉันด้วย โอ้ย เกาะไว้ ไม่ เรียบร้อยครับ จบเกม ก็คือน้องตาย หยอกหยอก เพิ่งเริ่ม โอ้ น้องหล่นลงมาฮะ แล้วก็ทำอะไรเอ่ย งง ดูตาสิ ฮะ ตื่นแล้ว move โอเค ไงต่อ เฮ้ย เฮ้ย ภาพน่ารักว่ะ ซ่อน ซ่อน เฮ้ย อะไรอะ กด โอ ได้รับแมป สวัสดี นี่คือแมปนะ สามารถย้ายไปซ้ายไปขวา อ่า พลิก พลิกซ้ายพลิกขวา แล้วก็มาต่อกัน ถ้าต่ออย่างนี้ อ่า ไม่ได้ ไม่มีแผ่นดิน ต้องต่ออย่างนี้เท่านั้น โอเค แล้วไงต่อ อ่า อ๋อ โอเค ถ้าเกิดว่าเป็นสีดำแสดงว่าแมปนั้นเรายังไม่เคยไป ถ้าอย่างนั้น อย่างนี้ อ๋อ โอเค เนี่ยสีดำ โอเคแล้ว เดี๋ยวไปต่อ ข้างบนนี่เนาะ อะไรเอ่ย ได้เศษแมปมา โอเคครับ ไปต่อให้มันเป็น อ่า new piece อ๋อ โอเค อ่า อ่า อย่างนี้เหรอ ตอนนี้ออกก่อน อ่า โอเค อย่างนี้เนาะ โอเค ก็น่าจะเป็นเกม อ้าว ใครเอ่ย น่าจะเป็นเกมแบบสร้างแผนที่ไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็ ค่อยว่ากัน ฮัลโหล สวัสดีครับ โอ้ ว่าไง เจ้าตัวจิ๋ว ไม่มีแขกมานานแล้วนะ มากับครอบครัวเธอหรือเปล่าล่ะ เปล่าค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ที่นี่ยินดีต้อนรับนะ อืม มาได้จังหวะพอดีเลย วันนี้ ทำอะไรวะ โอ้ วันนี้ฉลองวันเกิดของเจ้าตัวน้อยเชียนัน อ่านชื่อถูกไหมเนี่ย อ่า น่าตื่นเต้นมาก อ๋อ เขาก็เลย เสียสมาธิเลย เลยลืมเบ็ดน่ะ ต้องไปงานฉลอง อืม รู้สึกแบบอยากจะสำรวจใช่ไหม อ๋อ อ่ะ อ๋อ บอกว่าให้ ให้ไปสำรวจระหว่างที่เขา อะไรนะ เอา เอาแมปขึ้นมา เอาเมื่อกี้เราได้เศษกระดาษนะ ไม่ใช่แมปอะไรวะ เอาเบ็ดขึ้นมา เมื่อกี้เราได้เศษกระดาษนะ ไหนดูซิ โอเค ชิ้นใหม่ ไปต่อ นี่เหรอบ้าน นี่ไงเจ้าตัวน้องเชียนันใช่ไหม ที่เพิ่งเกิดมา สวัสดีจ้า มาจากไหนเหรอ อู้ ไม่ได้เจอคนใหม่มาสักพักแล้วนะ อืม This little bundle of dirt keep me pretty busy บ้านแสนสุขนี้ทำให้ฉันยุ่งนิดหน่อย เห็นสามีฉันไหม เขาไปตกปลาอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ อืม หวังว่าจะตกอะไรได้ดีสักอย่าง ได้ตัวใหญ่ๆ โอเค ก็ good thing this little bug like fish อ๋อ เฮ้ย อ๋อ ไอหมอนั่น ไอ ไอเจ้าตัวจ้อยนั่นชอบปลา แล้วไปเยี่ยมครอบครัวอื่นบ้างหรือยังล่ะ เออ คีแลนกับครอบครัวของเธอ เป็นคนแรกที่เข้ามาอยู่บนเกาะนี้นะ ไซ ซี ซีย่า หรือไซย่าวะ ซีย่า เป็น อ่า น้องสะ น้อง น้อง เขาเรียกว่าอะไร น้องสะใภ้เหรอ อืม เขา เธออาศัยอยู่ในป่า อืม วันนี้ เออ daughter เชียนัน อ๋อ วันเกิดของ อ๋อ ไม่ใช่คน ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้นะ อ๋อ เชียนันจะมาเกิด เราต้องไปที่ เอ่อ อีกที่หนึ่ง หวัดดี เธอเป็นใคร อายุสิบห้าหรอ แม่บอกว่าถ้าอายุสิบห้า อ๋อ โอเค พิธีฉลองการเป็นผู้ใหญ่นี่เองนะฮะ ก็คืออายุสิบห้า แล้วก็จะได้มีพิธีฉลองแสดงว่า เชียร์นันนี่อายุสิบห้าละ โอเค ให้ไปที่ท่าเรือตอนเหนือ ของขวัญจากทะเล จะได้รับของขวัญจากทะเล เป็นเรือที่จะออกจากเกาะ เหรอ อุ้ย แมป โอเค ไหนดูซิ อ่า บอกว่ามีอาศัยอยู่ในป่า อ่า อ๋อ ก็คือเราต้องประกอบให้มันแบบ สมมุติผมแบบขยับอย่างนี้ได้ไหม ขยับแบบ อยากรู้อะ แล้วถ้าสมมุติว่า จินตนาการอะ เออ ถ้าสมมุติจินตนาการอย่างเงี้ย มันก็ได้เนาะ อ๋อ แล้วแมปนี้ก็คือยังไม่เคย ยังไม่เคยสำรวจด้วยเหรอ ใช่ไหม มันสีเทาๆ อืม ไม่ใช่ เคยสำรวจแล้ว แต่มันดูเทาๆนะ โอเค เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดูข้างบนนะฮะ ไป เนี่ยมันสำรวจแล้ว ปะโถ ไป ทางขวา อ่า จริงๆเกมนี้ไม่ต้องอ่านเนื้อเรื่องก็น่าจะได้ นี่ไงในป่า แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ ใครอยู่ในป่านะ ไม่เนี่ยทางเข้าป่า แต่ว่าเราต้อง โอ้อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่กระดาษ เห็นแล้ว โอเค เมื่อกี้เดินเลยไปได้ยังไงเอ่ย โอเค ป่า ไป สำรวจต่อ แล้วเราก็เข้ามาในป่า อ้าว เจออีกหนึ่งแผ่น อ่า ต้องต่อ โอเค เจอแล้ว นี่อยู่นี่ ต้องไปสำรวจต่อครับ โอเค เป็นคล้ายๆแนวแบบว่า puzzle เนาะ เดินแก้ไปเรื่อยๆนะ อืม โอ้ ดูไม่เหมือนคนที่นี่เลย I must live ฮะ สงสัยฉันจะหลงทางจริงๆซะแล้ว เปล่าๆ ลุงไม่ได้หลง รู้ไหมว่าเกาะเล็กน่ะ แต่ว่าเอ่อฉันก็กลับบ้านไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าทะเลเนี่ยมันน่าดึงดูดมากเลย เต็มไปด้วยนางเงือกด้วยนะ ถึงมันจะน่าอายแต่ว่า ช่วยพาฉันกลับบ้านหน่อยได้ไหมเออบ้านฉันอยู่ทางตะวันออก อ๋อ Grassland ลองซีบ้านอยู่ทางตะวันออกไกลจากป่าน่ะ เออพูดผิดไกลจากทะเลน่ะ อ่า ถ้าฉันจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นตะวันออกนะ โอเคฮะ อันนี้อะไรเอ่ย ไม่มี ตะวันออกเหรอ บ้านเขาอยู่ตะวันออกเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้เหรอเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เอ่อ ก้อนดิน เอาละครับ ตอนนี้เป็น เป็นเรื่องของ puzzle ละผมว่านะ โอเคไหนดู map บอกบ้านเขาอยู่ทางตะวันออก อ่า ถ้าสมมุติเราขยับมาอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติเราขยับอย่างนี้นะ อืม ได้ไหม เกี่ยวไหม เกี่ยว เกี่ยวไหมไม่รู้ฮะ ลองเดินไปดูสักครู่นะ อ่า นี่อะไรเอ่ย ไม่มี โอเค แสดงว่าตัว map เนี่ย อ่า ไม่ได้เกี่ยวนะ ตัว map นี่ไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรวะ จะวางตรงไหนก็ได้ แต่ว่าของบน map เนี่ยจะเหมือนเดิมตลอด น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็ โอเค เดี๋ยวไปคุยกับ อ่า คุณน้า ฉันรู้ ฉันเชื่อว่าทุกคนจะต้องอยากเจอเธอแน่ อ๋อ อ้าว นี่อะไรเอ่ย Salty snack ขนมดองเค็ม โหลเปล่าๆ ไม่มีใครอยู่ข้างใน อ่า กลับไปหา คุณลุงตกปลาก่อน ลุง อ้าว ว่าไง อ้าว บอกให้เราไปเดินตกปลา อ้าว ไอ้ลุงนี่ก็หลงทาง ลุง หืม East of the house on the grassland can you take me there? โอเค ผมพาลุงไปได้ ลุงก็ตามมาดิ อ๋อ หรือว่า แบบ แบบยังไงนะ เราต้องขยับไปเรื่อยๆป่ะ อย่างนี้ป่ะ แป๊บนึงดิ ต้องขยับไปเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะ East from grassland ไม่รู้นะ ผมมั่วนะ อย่างนี้เหรอ ลองดู ไป เดินต่อ อ่า อ่า อ้าว มาอยู่นี่แล้ว อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ก็ ก็ไม่นะ เอ่อ เอาแล้วครับ เอาแล้วไง แต่ว่าตรงเนี้ย ผมว่าเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวนะ ลุงคนนี้เขาตกปลาอยู่ใช่ไหม อ่า หรือว่าเกาะต้องเป็นอย่างนี้ รูปนี้ รูปนี้เหรอ อ่ะ ลองดู เขาบอกทางบ้านเขาอยู่ทางตะวันออก แต่ไม่รู้ว่าเขาหลงทางหรือเปล่าไง อ่า ต้องทำอะไรต่อวะเนี่ย ชิบหายแล้ว อือหือ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ฮะ How on grassland can you take me there? แสดงว่ามันอาจจะยังไม่ถึงนะ มันเป็น quest แหละ แต่ยังไม่ถึง เดี๋ยวขอเดินไปสำรวจให้ทั่วอีกที อ่า ตรงบ้านนี้ พุ่มมงพุ่มไม้ เอ่อ เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะ ขนม ไม่ไม่ไม่ ปลาแห้ง อ่า อืม โอเค เปิดแมปอีกทีเว้ย หรือว่าต้องอย่างนี้วะ ถ้าอย่างเงี้ย ไม่แต่แมปมันก็ถูกค้นพบแล้วปะ คือแมปทั้งหมดมันแบบ เราเดินไปแล้วไง เราเดินหาไปหมดแล้วไง ดูสิ เดินอีกทีอะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม อ่า อยู่ไหนวะ ไม่มีแมปเพิ่มแล้วทำไงอะครับ หืม หืม ก้อนหิน อ่า หรือว่าในป่า มันซ่อนอยู่ไหมในป่า มีไหม เอาแล้วว่ะ เอาละ งงละ ชิบหายแล้ว ไม่ โอ้ เอ่อ ทำไงอะครับเนี่ย ฮะ ทำไงอะเนี่ย นี่ก็หาปลาอยู่นั่นนะลุง อ่า มีตัวช่วยอย่างอื่นไหมฮะ อ่า หรือว่าเราต้องขยับ แบบอย่างนี้ เออ หรือเราต้องขยับแบบนี้ โอ้ย โอ้ย เกี่ยวไหม ไปดูสิ อืม อืม East of East of I live east of house on Iceland grass Can you take me there อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ บอกว่ามันอยู่ทางตะวันออกของบ้านหลังนี้ พามันไปหน่อย อย่างนี้ เออ โอ้โห ก็คือมัน โอ้โห เอาละครับ ในที่สุด ไข puzzle โอ้โห ใช่ใช่ นี่แหละ เหมือนเลย อ๋อ แล้วก็ คนนั้นน่ะ อ่า ภรรยาฉัน โอ้ โชคดีจริงๆเลยที่ ขอบใจมากนะแม่หนูน้อย โอ้ ได้แล้วครับ ได้นี่ด้วย เย้ สวัสดี ขอบคุณที่ช่วยพาสามีฉันกลับบ้านนะ แล้วก็ ฉันรักเขามากเลย แต่ว่า อะ but he forget his nose หาทางกลับบ้านไม่เจออย่างเงี้ยเหรอ เขาชอบ ขี้หลงขี้ลืม อืม Our people เป็นผู้บุกเบิก ทะเล ล่องเรือมาแล้วก็แบบ มาอยู่ที่เกาะแห่งนี้อ่ะ โอเค เจอเชียนันหรือยังล่ะหืเขาดูแบบดู special มากๆนะเขา เธอเป็นคนที่ดู She's very special อ๋อ เธอเป็นคนพิเศษสำหรับเราเลยนะ แล้วก็ เธอต้องตื่นเต้นมากแน่ที่ได้เจอกับเธอน่ะ เจอกับเราน่ะ หมายถึงว่าเจอกับตัวเราเนี่ย ไม่มีใครอยู่ข้างใน อ้อ ซุปหอยน่าอร่อย จา เจออะไรอยู่ข้างใน เจอจาอยู่ข้างในจา แล้วก็เจอ เจอไหอยู่ข้างในไห แล้วก็ข้างในไหอีก โอเค ไหนดู map อีก map หนึ่งสิ โอ้ เราได้ อ่า grassland อีกอันหนึ่งมา โอเค อ่า น่าจะต้องอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวสิ โอเค แบบนี้ไม่ได้สำรวจ อืม ก็คือต้องวิ่งตาม quest ไปเรื่อยๆฮะ โอเค สำหรับ part ที่หนึ่งนะฮะ ก็เกมคาโตะก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม เจอกันใหม่ part ที่สองนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ